พี่น้องจ้า เนื้อย่างครัวกลางแจ้ง เนื้อย่างกับสาวนาลาวกับสาวเจ็บพี่น้องจ๋า เนื้อย่าง
แบบ
แบบ
บ้านๆ
บ้านบ้านบ้านนอกเฮ็ดกินเองก็แล้วกันขอบอกแซ่บ
ผัก
บ่ปั่นไผ
ผักบุ้งก็ไปงมเก็บมาเด้มื้อเช้า
เฮ็ดเองแซ่บเอง ผักบุ้งเฮาก็ไปเก็บมาอยู่ข้างคูสา อยู่ข้างคูสากำลังหลายปลอดสารนะจ๊ะผักบุ้งปลอดสาร มาเด้อพี่น้องเด้อมากินกับสาวนาลาวกับสาวกิบมากินนำกัน
อากาศดี
แดดลมลมตก ฝนพวมมาจะเด้ ฝนพวมมา
ๆกินแล้วก็ไปหานอนตัวพี่น้อง
เออ ซิมน้ำซุปเบิ่งจักบาทก่อนนะ
อืม
อืม ฉ่ำแล้วฉ่ำแล้ว วุ้นเส้นใส่จักหน่อย
อืม
วุ้นเส้นใส่วุ้นเส้นใส่
ได้การได้การ
ในการ
โอ้ยคือหัวแท้
อืมเอา มามาพี่น้องมา สาว หน้าลาวกับสาวกิบนี่กินสองคน อืม จักสุกบ่สุกล่ะ
จะสุกบ่สุกเลยติ
แต่ว่าเราอย่าเฮ็ดสุกเพราะว่า
มันสิแข็งโพดเด้
มันสิแข็งโพด
มันสิบ่แซ่บ
อืมมันสิบ่ มันสิ มันสิบ่นุ่มอร่อย
พู้นน่ะอ้าควันห่วยๆ
อ้ายจุ่มบาดนี่ จุ่ม
อืม
จุ่มใหญ่ๆพู้นน่ะ อ้าปากใหญ่ๆเด้อห้ามกัด
เป่าซะก่อนได้บ่
อืม
อืม
อืม อืม ฮ้อน
อืม
เสียอย่างเดียวพี่น้องจ๋าหั่นฮ้อน
<laughs> ลวกลิ้น
เฮ็ดเอาเองมันสิได้กินหมูล้วนๆฉ่ำๆ คันไปซื้อเพิ่นมันมีอ่า มีแนวผสมหลายเนาะ อืม มีแนวผสมหลาย อยากหยังเราก็ใส่ลงไปล่ะพี่น้อง อืม บางหั้นบ่เป่า
เอาแน่
โหดโพด
ลวกลิ้นเด้
อืม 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 ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้องจ๋า
อ่า
อืมเส้นไหม บู๊ย สาวหน้าลาวบ่ได้ตัดเส้น เอายาวๆไปเลย
พักกันนะ
อือๆๆ
พักกันนะ
อืม อันสูตรมักหมูมักหยังกะ
ตาม ตามอยาก
ตามมักนั่นล่ะเอ้า อืม ตามตามว่าอั่นแซ่บไผแซ่บมันนั่นล่ะ คันสิไปแนะนำกันก็ บ่คือนะ
อืม โอ้
ได้ยินบ่พี่น้อง
ต้องลงไปเล่น
เสียงเขาเจ้าอั่น เก็บเต็นท์ เขาเจ้าเก็บเต็นท์
อืม
บ้านสาวนาลาวมีงานศพ ผักนี่เราซื้อ เราซื้อแต่ผัก ผักกาด ผักบุ้งเราไปเก็บเอา แค่นี้ก็แซ่บแล้วแต่ผักกาดก็แซ่บแล้ว เนาะ
อืม อืม
กินอยู่สองคนพี่น้องจ๋ามาเด้อ
มาเริ่มมาส่วนหัวน้ำกัน
น้ำซุปก็บ่ได้ อิหยังมากมายดอกใส่แต่คะนอ ใส่คะนอสองก้อนพอ อืม อิหยังคือได้กินเนื้อย่างว่าติบ่ได้ถูกเลขถูกเบอร์อิหยังเด้อพี่น้องจ๋า
เออ
กินซื่อๆนี่ล่ะ
กินซื่อๆนี่แหละอยากอากาศมันเป็นตะกิน
<laughs> อยาก
อากาศมันเป็นตะกินเนื้อย่าง
จั่งเก่าอั่น กินเนื้อย่างมีแต่ถูกเลขถูกเบอร์เนาะ
แมน
อืม ไฟกำลังแรงกำลังแรง
ผักกุ้งหลายๆกันนะ
อืม
เหียทิมเบิดแล้วโอ้ยกระทะหน่อยโพด
กระทะใหญ่ก็มีอยู่พี่น้อง ว่ากินสองคนนี่ล่ะ จะเฮ็ดเอาเจาะ สไตล์บ้านนอก บ่ต้องมีหยังหลาย อืม กินแบบ กินแบบง้างขาใส่ <laughs> เป็นแบบง้างขาใส่ เอาเส้นใส่อีก เส้นก็บ่ตัดบ่เติดดอก
อืม
เอาเบิดนี่ละ แนวคนกินแซ่บ แนวคนกินแซ่บกินนัว อืม
อืม
บกบกบกเหรอ อื่นก็จักสิเฮ็ดเมนูหยังล่ะพี่น้อง
อืมคิดบ่ออก
จั่งท่าเบิ่งเด้อ คิดบ่ออก เพราะว่าก็อยากกินเบิดซุอย่างนั่นล่ะ
อืม
อยากกินหามันทุกอย่าง
อืม อืม
กลางแจ้งอีหลีเด้พี่น้อง บ่แม่นสาวละลาวเว้าเอาเด้ กลางแจ้ง ครัวกลางแจ้ง ให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นสิบ่เชื่อว่าครัวกลางแจ้ง <laughs> บางหันก็เป็นป่า <laughs> ครัวกลางแจ้ง <laughs> ของแท้จ้า กินเนื้อย่างก็ไปปิ้งสุกแห้ง สุกส่ำหนึ่งพอ มันหยาบ หยาบแล้วมันบ่แซ่บ มันบ่เข้าเอือดเข้าเกลือ มันบ่เข้าน้ำจิ้ม
อืม
เลิศ ผักบุ้งนาตัวนี้นั่น ผัดก็แซ่บเด้อพี่น้อง เราก็กินแต่ผักบุ้งนาล่ะเนาะ
อืม แม่นบ่ได้ซื้อจะกินจักเทื่อได้ไม่ไปเก็บ
มันก็ไปเก็บ
งามคัก
หน้าฝนนี่มันแฮ่งแตก สาแม่แดงเนาะตะกี้เนาะ
อืม
สาแม่แดง ผักบุ้งมีอยู่บ่เหือด
คุมื้อนี้มีแต่ผักตบ
ผักตบบ่
เออเต็มสาอยู่
ผักตบกินบ่ได้
อืม
ขออนุญาต บ่สุภาพท่านั่งปานใดเด้อ
<coughs>
มี เอฟ ซี อั่น เพิ่นคอมเมนต์ว่าเพิ่นย้านท่านั่งเราว่าซั้น
อืม
นั่งแบบสำบายแหมพี่น้อง
นั่งแบบกินแซ่บเด้อ
อืมอืม นั่งงะใส่คักคักนั่นล่ะเขาเอิ้นว่า นั่งงะเอาคักคัก นั่งงะนั่งง้างใส่คักคัก อืมอืม อืม พอดี ไฟหุ่มหิมพอดี บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
แม่น
แนวหวานบ่แม่นแนวกินกับข้าวนั่นล่ะ ของกินเล่นเดะนี่ ของกินเล่น ของกินเล่นเล่นจ้ะ
กินเล่นๆ
กินแล้วหิวข้าวอีก
อากาศมันเป็นตากิน
อากาศหนาวหนาวฝนตกริน
แม่นแหละ เป็นตากินหมูกระทะ
อืม
บ่มีโอกาสได้ไปกินเทิงดอยเทิงดาวคือเขาดอก กินอยู่หลังบ้านนี่ล่ะ
กินอยู่กลางแจ้ง
เออ เขาล่ะหนูทางไปกินพู้นเทิงภูเทิงหยังพู้นเนาะ เราก็กินอยู่หลังบ้านนี่ล่ะไป
ไปบ่ได้พี่น้อง
<laughs>
ไม่มีตังค์ <laughs> แค่นี้ก็สุกแล้ว มาเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวหน้าลาวกับสาวกิบสิขออนุญาต กินซะก่อน ให้มันเบิดนี่ล่ะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนจ้า